ผมได้ใช้สิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเขาเรียกว่านำเจ้าตัวโปรเจกต์ที่เขียนด้วย Node.js แบบที่เป็น framework ที่ชื่อว่า NestJS นะครับ ขึ้นไปรันอยู่บนบริการของทาง Amazon ที่ชื่อว่า Amazon Web Service Elastic Beanstalk นะครับ ซึ่งเราต้องทำการล็อกอินนะครับเข้า เอ ดับเบิลยู เอส มาก่อน ซึ่งเราก็สามารถสมัครฟรีแล้วก็ใช้บริการฟรีได้นะครับ ในเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า free tier นะครับ ก็คือโหมดฟรีนะฮะ ซึ่งอาจจะมีการ limit อะไรบางอย่างอยู่ เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็เวลาเข้ามาเนี่ยนะครับ เมนู เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ย มันจะมี section ที่ชื่อว่า Services อยู่ เราสามารถกดตรงนี้แล้วก็ search ได้ หรือจะ search จากบริเวณตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ในเคสนี้ผมกดนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Elastic ครับ จะมีตัวที่ชื่อว่า Elastic Beanstalk นะครับ ก็พูดง่ายๆมันคือเจ้าตัว Web Application Server เอาไว้เราสามารถลงพวกแอปพลิเคชันต่างๆ เช่นแอปพลิเคชันที่เขียนใน Node.js นะครับ Spring Boot อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ เอาละวิธีการก็เริ่มจากการ create นะครับแอปพลิเคชันก่อน จากนั้นมันจะมีตั้งชื่อนะครับ อันนี้ผมก็ขออนุญาตจะตั้งชื่อนะครับ เป็นคำว่า ซี เอ็ม นะครับ แล้วก็ Nest นะครับ ซี เอ็ม Nest.js ละกันง่ายๆ เป็นแอปพลิเคชัน ซี เอ็ม Nest ผมขออนุญาตเป็นชื่อ common common ดีกว่า เอาเป็นคำว่า ซี เอ็ม App ละกันนะครับ หลังนั้นนะครับ ก็ทำการนะครับเลื่อนมาไอ้ตรงนี้จะเป็นส่วนของการ set tag นะครับ เราปล่อยเป็น default ไปก่อนนะครับ เอาล่ะแพลตฟอร์มครับ ก็เราต้องเลือกแพลตฟอร์มที่เป็นเจ้าตัว Node.js นะครับถ้าเรารัน Java ก็เลือกแพลตฟอร์ม Java นะครับ เอาล่ะ Node ผมจะทำการเลือกเป็น Node.js เวอร์ชันนะครับ ปัจจุบันก็ สิบสอง นะครับ เป็น Standard นะครับ ก็ให้เลือกเป็น แอล ที เอส เป็นหลักนะครับ หรือพูดง่ายๆที่ตรงกับโปรเจกต์ของเรานะครับ เอาล่ะแพลตฟอร์มอันนี้ปล่อยเป็น default ครับ มันจะถามว่าเราต้องการใช้โปรแกรมตัวอย่างไหม ไม่นะครับ เราจะอัปโหลด Source code เราขึ้นไปเองครับ ให้กดตรงนี้นะครับ เอาล่ะ เราทำการเลือกเป็น local file นะครับ อันนี้มันจะทำการอัปโหลดนะครับ ตัวตัวไฟล์โปรเจกต์เราขึ้นไป ประเด็นคือไฟล์โปรเจกต์เราจะอัปโหลดยังไงใช่ไหมครับ ก็ผมก็จะทำการย้อนกลับมาที่โปรเจกต์นะครับ ที่เป็นโปรเจกต์ NestJS ของเรานะครับหลักสูตรของเรานะครับ ก็ทำการกดยุบก่อน วิธีการที่จะเอาขึ้นไปนะครับ ก็อย่างแรกก่อนก็อย่าลืมที่ทำการ config ทุกทุกอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง cost นะครับ เป็นเรื่องของ static path เป็นเรื่องของ node environment นะครับ เอาละเวลานี้ config เวลาจะเอาขึ้นนะครับ วิธีการง่ายๆคือมันนี่คือตัว folder project ใช่ไหมครับ ให้ทำการ select ทุกไฟล์ครับ แล้วก็ uncheck นะครับ ก็คือ folder dist folder dist ไม่ได้เอาขึ้นนะครับ folder ชื่อ node module ไม่ได้เอาขึ้นครับนะก็พูดง่ายๆคือพวก dist node module ไม่ได้เอาขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปรันในโปรเจกต์นะครับของทางเจ้าตัวเขาเรียกว่า Elastic Beanstalk เนี่ยมันก็จะทำการลงแพ็กเกจเหล่านี้ให้อัตโนมัตินะครับ คราวนี้ย้ำนิดนึงนะครับ ขออนุญาตกลับมาที่โค้ด เวลาจะขึ้นไปเนี่ยไอ้ตรง package.json เราเนี่ย เราจะต้อง make sure ว่าไอ้ตรง start script เนี่ยเดี๋ยวมันจะถูกเรียกนะครับ เราต้องมีการเซตเจ้าตัว node environment ให้เรียบร้อยก่อน โอเคไหมครับว่าเป็น production เอาล่ะ ผมขออนุญาตที่จะ zip นะครับ ก็ในกรณีเครื่อง Mac ง่ายครับ ก็คลิกขวาครับ แล้วก็กด compress นะครับได้เลย กรณีเครื่อง Windows ก็ไฮไลท์เหมือนกันนะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เขาเรียกว่า zip here นะครับ ก็ใช้โปรแกรม WinZip ใช้ WinRAR ไม่ได้นะครับ ก็ใช้โปรแกรม zip มาตรฐานของทางเครื่อง Windows แหละ เอาล่ะ คราวนี้เราก็จะกลับมาที่ตรงนี้นะครับ ก็กด choose file ครับ แล้วก็เลือกเจ้าตัวไฟล์ zip ของผมเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็เลือกกด open ครับ แล้วก็รอมันอัปโหลดนะครับ กระบวนการนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้มันก็จะมีพวกเวอร์ชันเวอร์ชันนะครับ ปล่อยเป็น default ครับ อันนี้ปล่อยเป็น default ไปก่อนนะครับ พวก application tag นะครับ ระหว่างนี้ผมก็scroll นู่น scroll นี่ดูความเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ โอเค อัปโหลดเรียบร้อยแล้วครับ กด create application เลยนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งครับ มันจะมีกระบวนการหนึ่งที่ต้องรอมาเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งก็คือกระบวนการนี้แหละนะครับ กว่ามันจะทำการ set environment ให้เรานะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าเจ้าตัว Elastic นะ Elastic Beanstalk เนี่ยนะครับ มันจะมีองค์ประกอบหลักๆคือ environment environment คือเหมือนเครื่องเซิร์ฟเวอร์เราว่าลงระบบปฏิบัติการอะไร เว็บเซิร์ฟเวอร์คืออะไรนะครับ ในเคสนี้ก็คือผมเป็น Node.js นั่นแหละนะครับอ่าผมก็เหมือนกับฟอร์มเซิร์ฟเวอร์ให้เรา ซึ่งกระบวนการเนี่ยจะใช้เวลานานเกือบครึ่งชั่วโมงเลย ดังนั้นแนะนำว่าให้ไปหาก๋วยเตี๋ยวกินกาแฟกาแฟก่อนแล้วค่อยกลับมาไม่ต้องไปรอนะนานมากนะครับ ครึ่งชั่วโมงได้ เดี๋ยวพอมันเสร็จมันก็จะแจ้งเราเองนะครับ ตรงนี้ก็ปล่อยมันไป มันก็จะกระดึบกระดึบเนี่ยอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอมันเสร็จแล้วค่อยกลับมาอีกทีนะครับ ก็ตอนนี้มันได้ทำการเขาเรียกว่าสร้างเจ้าตัวแอปพลิเคชันนะครับใน Elastic Beanstalk ให้เราเรียบร้อยแล้ว ก็สังเกตตรงนี้นะครับไอตัว Help เนี่ยนะครับว่ามันขึ้นโอเคไหมนะครับ ถ้ามันโอเคนะครับก็แปลว่ามันน่าจะมีปัญหา คราวนี้บางทีมันจะมีขึ้นเป็น warning แบบนี้นะครับ เราจะลองกด refresh ดูก็ได้นะครับว่าได้ไหม คราวนี้เบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าเราไปที่ตรง log เนี่ยนะครับ เราต้องสังเกตจาก log ว่าโปรแกรมเราทำงานถูกต้องไหม แต่ผมเดาเลยว่าโปรแกรมเราน่าจะตายแน่ๆนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าเรามันรันอยู่บน production นะครับถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูที่โค้ดเรานะครับ ก็ขออนุญาตกลับอย่างนี้นะครับ ถ้าเรารันโหมด production เนี่ย เดี๋ยวมันจะต้องหาเจ้าตัว field นะครับ ที่เป็นพวก field username นะครับ field password นะครับแล้วก็พวกตัว database นะครับแล้วก็พอร์ตต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับโค้ดตรงนี้เนี่ยนะครับขออนุญาตที่จะปิดไอ้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เกะกะคือซึ่งไอ้โค้ดตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องอไปกำหนดที่ตรงส่วนที่ตรงนี้ครับขออนุญาตที่จะปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมามา Arduino ได้ไงเนี่ย อ่ะโอเค รู้สึกจะต้องไปที่ตรง config นะครับ O R M ก็ได้แก่นะครับ พวก db host db port นะครับ db username db username password นะฮะ เราก็เริ่มทำการ config กันเลยนะครับ เอาล่ะ กรณี db host นะครับ ให้ใส่เป็นอะไรใช่ไหมครับ db host เนี่ยนะครับ เราก็ใส่เป็น localhost เนี่ยแหละ ถูกต้องแหละนะครับ ก็เอ่อ host เนี่ยจะเป็น host ของ ดี บี นะครับ ไม่ใช่ localhost ครับ ต้องทำการระบุเป็น host ของตัว database ก่อน แต่ตอนนี้เลยไม่มีระบุนะครับ ฉะนั้นเนี่ย database เลยไม่มีการสร้างนะครับ เดี๋ยวเราทำการสร้างขึ้นมา ซึ่งจริงๆผมสร้างแล้วแหละนะครับ ก็อาจจะกดไปที่ตรงบริเวณตรง Service นะครับนะแล้วก็พิมพ์คำว่า ผมแนะนำว่าให้พิมพ์คำว่า อาร์ ดี เอส นะครับ ก็คือตัว Relational Database ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมมีการมีการสอนสร้างนะครับ ก็คลิกขวาครับเพื่อเปิดอีกแท็บหนึ่งนะครับ เอาละเปิดแท็บหนึ่งก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยก็มาที่ section database ครับเราจะเจอ database ของเราใช่ไหมครับ ก็กดไปตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวเราทำการเขาเรียกว่าระบุเจ้าตัว ดี บี host เราเนี่ยลิงก์เข้าไปที่ endpoint ตัวนี้นะครับ เอาละเบื้องต้นเราพอรู้นะ เราก็จะเริ่มทำการทำแล้วนะครับ เราก็จะทำการ copy ดี บี host นะครับ ตัวนี้ชื่อ environment นะครับ แล้วกลับไปที่แอปพลิเคชันของเรานะครับ ขออนุญาตกดตรงนี้ปิดไปก่อนนะครับ วิธีการนะครับคือเราจำเป็นที่จะต้องไปที่ตรง config ครับของแอปเรานะครับ อันนั้นเนี่ยมันจะมีส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ ให้กด edit ครับ แล้วก็รู้สึกจะ scroll มาที่ด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่า environment property ครับ ก็เริ่มใส่เข้าไปคือ db host ตรงนี้แหละที่ต้องใส่นะครับ แล้วก็ไป copy endpoint เนี่ยนะครับมาใส่ที่ตรงนี้ ทันไหมครับ ถัดมาก็คือ db port นะครับ ก็คือ port อะไรนะครับ ใส่เข้าไป อันนี้เราก็ก๊อปเจ้าตัวเนี้ยมาใส่นะครับ ทันไหมครับ ถัดมาต่อนะครับรู้สึกจะเป็นส่วนของเจ้าตัว db username นะครับ ผมก็ก๊อปนะครับมาใส่นะครับ ตัวนี้ผมก็ตั้งชื่อง่ายๆครับ เป็นคำว่า postgres นะครับอ่าแล้วก็ db passwords ครับเอามาใส่เช่นเดียวกัน username ผมก็ใส่เป็น postgres เหมือนกันนะครับ ถัดมาก็คือตัว db นะครับ database name ก็ cm stock นะครับ ผมใช้ชื่อนี้ก็เนี่ยผมตั้งไว้เนี่ยเป็น cm stock นะครับ ก็โอเคหมดหรือยังนะครับ ก็ขออนุญาตกลับมาตรงนี้นะครับ มีพอร์ต มีตรงนี้แล้ว ชื่อนี้แล้วนะครับ ก็ผมคิดว่าหลักๆก็น่าจะประมาณนี้ขออนุญาตเช็ดก่อนนะครับ ตรงนี้ตรงนี้หมดแล้ว port มีหมดแล้วนะครับ แล้วก็ที่ตรง main dot ts เองนะครับมันจะมีเรื่องของ origin ครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ลืมใส่ไปก็คือเรื่องของ origin ไอตัวเนี้ยเราทำการใส่เป็นเขาเรียกว่าตัว origin ที่อนุญาตให้เซิร์ฟเวอร์อื่นเนี่ยสามารถเข้ามา connect ได้นะครับซึ่งเราอาจจะต้องทำการไปใส่ลิงก์ origin ของ เอส สาม หรือของเราเข้าไปนั่นเองนะครับ เอาล่ะตรงนี้ผมคิดว่าผมยังไม่ใส่ละกัน เพราะเรายังไม่ได้ทำการ connect ก็กด apply ครับนะครับ กด apply เอาล่ะกระบวนการนี้ก็รอมันอัปเดต environment นะครับ เดี๋ยวอัปเดตเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เราทำการเขาเรียกอัปเดตนะครับ configuration เนี่ย ตอนนี้ก็เสร็จละ คราวนี้สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือมาที่ตรงนี้ครับรู้สึกจะอาจจะต้อง refresh นิดนึงก่อนนะสิกดมาที่ application นะครับชึบนะครับตรง application รู้สึกเท่านี้ตรงนี้ แล้วก็กดเข้าไปแอปพลิเคชันของเรานะครับ มันจะมี environment ใน application นะครับเลือก application ก่อนแล้วนั้นนะครับ เราเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับจะให้ผิดนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ เราจำเป็นต้องทำการลอง restart เจ้าตัว App Server ของเราก่อนนะครับ ก็กด restart เพื่อจะให้มั่นใจว่ามัน run โค้ดตัวล่าสุดของเรานะครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่กด restart เนี่ยบางที เอ๊ะเราก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นโค้ดก่อนหน้านี้หรือเปล่า คราวนี้ตรงนี้ดูดีนะครับอ่าเราก็ต้องมาที่ log แล้วครับ เพื่อดูว่ามันสามารถ connect ได้ไหม คราวนี้วิธีการนะครับ เราจำเป็นต้องทำการเขาเรียกว่ากดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกคำว่า last นะครับอ่า สิบ นะครับ มันทำการเขาเรียกว่าให้เราดาวน์โหลดนะครับ โชว์ log ให้เรานะครับ ก็กดดาวน์โหลด มันก็จะมีวิ่งมาที่หน้านี้นะครับ คราวนี้โดยปกติเนี่ยเราก็ต้องหา keyword นะครับ ที่เราใส่เข้าไปในโค้ด ก็ผมอะใส่ keyword ตรงส่วนนี้นะครับ ที่เป็น type ORM นะครับ ที่ชื่อว่า type ORM start configuration นะครับ หรือจะไปที่ตรง main dot ts ก็ได้ครับ หา keyword ตัวนี้นะครับ ที่เป็น cm นะครับ stock starting นะครับ ก็ copy แล้วก็ search ก็จะเห็นว่าเจอละ คราวนี้ก็ดูเรื่องของ port นะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น port แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เนื่องจากว่าอะไรนะครับ ก็ที่ production ผมไม่มีการกำหนด port ที่ตรงนี้ ดังนั้นมันก็เลยใช้ port default นะของ environment นะครับ ถ้าดูดูจากโค้ดนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าตรงส่วนของตัว port ผมไม่ได้เซตให้มันนะครับ มันก็เลยใช้ port default เป็น แปดศูนย์แปดศูนย์นั้นถ้าเกิดเราจะแก้ก็แก้ได้ ตอนนี้ปล่อยเป็น default ไปก่อน ก็เลื่อนมาเรื่อยๆครับเราก็เห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะเริ่มมีการอ่านโค้ดใช่ไหมครับว่ามันรันอยู่บนเจ้าตัว Node Production นะครับ ตอนนี้ก็อ่านค่า config ไอ้ตรงนี้สำคัญนะครับ ให้เราทำการลองดูว่านะครับ username password ทุกอย่างเนี่ยเราถูกต้องไหมนะครับ ก็คือ database ถูกต้องไหม <coughs> นะครับ หลังนั้นเนี่ยมันก็เริ่มทำการนะครับ start นะครับ แล้วก็ดูว่ามันมี error เกี่ยวเรื่องการเชื่อมต่อไหมนะครับ ก็ถ้าเกิดทุกอย่างเนี่ยมัน run ได้เนี่ย keyword หนึ่งที่เราต้องจับให้ได้นะครับ ก็คือ keyword ที่ชื่อว่า application นะครับอ่ามันจะต้องเป็นคำว่า nest นะครับอ่าเนี่ย nest application successfully started ถ้ามี keyword นี้เมื่อไหร่เนี่ยก็แปลว่าน่าจะ run ได้ เอาล่ะ คราวนี้จุดทดสอบก็คือการลองเรียกยิง service นี้ดูครับ วิธีการนะครับเราก็ต้องกลับมาตรงนี้ครับอ่าเราก็มาที่เจ้าตัวแอปพลิเคชันเรานะครับกดเข้าไปนะครับแล้วกดเข้าไปครับ มันก็จะมีส่วนของตัว endpoint ของแอปพลิเคชันตรงนี้แหละ เราก็กดนะครับ อันนี้คือ endpoint ของเรา จะเห็นว่ามันขึ้นคำว่า code mobile ละในเบื้องต้นก่อนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่ port นะครับ เพราะมันจะ map map port ให้เราอัตโนมัติ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือแค่ก๊อปเจ้าตัวเนี่ย ยู อาร์ แอล เนี่ยนะครับ เห็นไหมนะครับ ก็ทำการผมจะเอาง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ ก็ใช้ Postman นะครับ ที่ผมทำการทำไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับนะผมก็จะทำการโคลนขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น add stock นะครับ ผมเข้าใจว่าอาจจะต้องทำการ sign up ก่อนก็คือสมัครสมาชิกนะครับ คราวนี้เนี่ยผมก็จะทำการเปลี่ยนไอ้ตรง localhost ก่อนหน้านี้ผมนะครับ ที่เป็นพอร์ตต่างๆเนี่ยให้เป็นเจ้าตัวนี้ซะนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้อาจจะต้องแทนนะครับ ลบของเก่าก่อนแล้วก็แทนเข้าไป โอเค ถูกต้องไหมอันนี้ซ้ำกันนิดหนึ่งนะครับ ก็เรามี Service นะครับ Controller ที่เป็น Authent อยู่แล้ว ตอนนี้ก็จะเหลือ Sign up ไปละนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการยิง Request เข้าไปนะครับ เราคาดหวังว่า Database จะต้องทำการสร้าง Table นะครับ ขึ้นมา ซึ่งจริงๆเนี่ยมันน่าจะสร้างอยู่แล้ว ซึ่งเราสามารถมาดูที่ตรง pgadmin ได้ครับ ก็ผมจะทำการ add server เข้าไปก่อนนะครับ ซึ่งกี้ไม่ได้ add ก็ผมใส่เป็นคำว่า AWS นะครับ connection ก็ลิงก์ไปยังตัว database นะครับของเรา ซึ่งเราสร้างทิ้งไว้ตะกี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเขาเรียกว่า copy เจ้าตัว endpoint นะครับ ก๊อปมาเลยนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ copy endpoint นะครับมาใส่ที่ตรง pgadmin นะครับ ก็ใส่ที่ตรงนี้ครับ เอาล่ะ โอเค ถัดมาพอร์ตตามนี้นะครับ username ก็ตามนี้นะครับ default ไปก่อน กด save เลยครับ ก็ขบวนการนี้ต้อง make sure ก่อนว่า connect ได้นะครับ ซึ่งถ้าแอปเรารันถูกต้องนะครับ แล้วก็ connect ได้เนี่ย เดี๋ยวจะต้องเห็น table มันถูกสร้างขึ้นมา อันนี้ connect ไม่ได้นะครับ ก็เพราะอะไรครับ ก็บอกได้เลยครับว่าอันนี้เนี่ยการที่คุณ connect แล้วเปิดดูเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเขาเรียกว่า policy ของมันนะครับ policy ในเคสนี้ก็คือตัวแอปคุณน่ะจะสามารถ connect เองได้คำว่าแอปคุณก็คือแอปที่อยู่ใน Elastic Beanstalk เพราะมันอยู่ในโซนเดียวกัน แต่ถ้าเกิดคุณต้องการใช้ pgadmin เนี่ยเข้าไป connect เนี่ยมันจะไม่ได้นะครับ คุณก็จะต้องทำการแก้ไขเจ้าตัวเขาเรียกว่า V เขาเรียกว่าอะไรนะรู้สึกจะเป็น วี พี ซี นะครับ ก็คือ Virtual Private Cloud นะครับ Group ก็คือให้ข้างนอกเนี่ยสามารถเข้ามาได้ วิธีการทำยังไงนะครับ ก็เราจำเป็นต้องมาที่ Database ก่อนครับ แล้วก็จะสังเกตว่าพอเราเข้ามาเนี่ยมันจะมีส่วนที่ชื่อว่า Security ไอ้ตรงนี้แหละที่ชื่อ วี พี ซี Security Group ไปที่ Default ครับเอาล่ะ <coughs> จากนั้นเนี่ยเราคลิกเข้าไปนะครับเราก็เลย Action ครับ เลือกคำว่า Edit Inbound Rule นะครับ ก็ของเดิมเนี่ยเป็นยังไงไม่รู้แหละนะครับ เดี๋ยวผมทำการแก้ rule ใหม่ซะนะครับ ให้มันสามารถเข้าถึงได้ก็กด delete delete นะครับ แล้วก็ add rule เข้าไป เลือกตรงนี้เป็น all traffic ครับ แล้วก็ anywhere นะครับ แล้วก็กด save เลยครับ push นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ คราวนี้ผมก็จะทำการลองใช้เจ้าตัว database ตัวเดิมนี่แหละนะครับ ก็ผมกลับไปที่ database เหมือนเดิมนะครับ ก็ขออนุญาตไป อาร์ ดี เอส นะครับ database ของเราเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ database ครับ เข้าไป database นะครับ copy endpoint เหมือนเดิมนะครับ กันพลาดนะครับว่า endpoint มันเปลี่ยน แล้วก็กลับไปที่ตรงนี้นะครับ วาง endpoint เราเข้าไปชวบนะครับ พอร์ตเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม กด save ครับ ก็ภาวนาว่าคราวนี้จะ connect ได้นะครับ ก็ลองดูว่าได้ไหมคราวนี้นะครับ เหมือนจะยังได้ไหม ถ้าไม่ได้นะครับ อาจจะใช้วิธีการ telnet ดูอีกทีครับ กันพลาดนะครับ ว่าเราสามารถเชื่อมต่อได้ไหมก็ telnet นะครับ แล้วก็ใส่พอร์ตเราเข้าไปนะครับห้าสี่สามสองนะครับ ก็เหมือนจะยังมีประเด็นนะครับ มันยัง connect ไม่ได้นะครับ ผมขออนุญาตเช็คนิดหนึ่งนะครับว่าทำไมเปลี่ยนตรงนี้แล้วยัง connect ไม่ได้ ซึ่งจริงเนี่ยมันต้อง connect จากโลกภายนอกได้ล่ะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของตอนจังหวะนะครับ ตอนสร้างเนี่ยผมลืมติ๊กนะครับ ให้เป็น Public นะครับ ผมขออนุญาตอาจจะต้องมาที่ตรงนี้ครับ ตอนสร้างอาจจะใจร้อนนิดหนึ่งนะครับ ก็อาจจะขออนุญาตกด edit นะครับ แล้วก็ scroll ลงมานะครับ เข้าใจว่ามันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของแถวๆนี้อ่านี่ Public นะครับ ตรงนี้ผมลืมติ๊กให้เป็น yes นะครับ ก็กด continue ครับกด modify กระบวนการนี้อาจจะต้องเสียเวลานานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเอาละแต่ว่ามันก็เหมือนจะเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะลอง telnet อีกทีครับว่าคราวนี้ได้ยังนะครับขอขออนุญาตดูก่อนว่ามันอัปเดตเสร็จหรือยังสถานะมันจะเห็นว่าเป็น modifying อยู่ เดี๋ยวผมขอขอ modify เสร็จก่อนแล้วกันตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็ถ้า modify เสร็จแล้วเนี่ยก็ เดี๋ยวผมจะลอง connect ด้วย Telnet อีกทีหนึ่งว่าได้หรือเปล่านะครับครับก็เมื่อกี้ผมทำการ refresh นะครับ status ก็เป็น available แล้วนะครับ ผมก็จะทำการลอง test ทีนะครับว่าสามารถเชื่อมต่อได้ไหม ก็ใช้ Telnet เนี่ยแหละครับง่ายๆนะครับ โอเคจะเห็นว่ามัน response ละนะไอ้ตรงนี้เราข้อควรระวังนะครับ เรื่อง security แล้วก็ทำการใช้ตัวนี้อีกทีหนึ่ง แต่จริงๆเนี่ยแอปของเราเนี่ยที่มันอยู่ในโซนเดียวกันน่ะคือ Amazon ด้วยกันมัน connect ได้ละ ผมเดาไว้อย่างนั้นนะครับผมกด save ครับ คราวนี้ก็จะเห็นว่ามันได้ละนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นการ connect จากเครื่องเราไป Amazon ไงมันเลยต้องมีการปลด security ก่อน ก็เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปที่ตรง database ครับ ก็จะเห็นว่ามี M C M stock อยู่นะครับ ก็ double click ครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมี schema นะครับ ก็เข้าไป ผมเดาว่ามันน่าจะสร้าง table ให้เราเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ก็จะเห็นว่ามี table ที่เป็น product แล้วก็ user ละ เห็นไหมนะครับ ก็ดับเบิลคลิกไว้ที่ user นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ เข้าใจว่าน่าจะยังไม่มีข้อมูลนะครับ ก็ไอ้ตรงนี้แหละ เราก็จะใช้เจ้าตัว postman ทำการยิงนะครับ ก็ซัดเลยครับ ปึ้ง นะครับ ก็ response กลับมาทุกอย่างดูดีนะครับ ผมทำการกดนี้นะครับ ข้อมูลนะครับ น่าจะมาละนะครับ ในส่วนของ username นะครับ ก็กด refresh ก็ช้าหนึ่งนะครับ มาละ เอาละคราวนี้ผมก็ทำการทดสอบแบบ for loop เลยนะครับ ผมก็เริ่มทำการ copy นะครับ เจ้าตัว ยู อาร์ แอล นี้นะครับ ปึ้ง ไปใส่ที่ตรง sign in นะครับ แล้วก็ทำการแก้ตรงนี้นะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ sign in ครับ ผมก็จะได้ตัวโทเค็นเห็นไหมนะครับ ก็ copy token นะครับ ปึ๊บ คราวนี้ผม copy token เสร็จปุ๊บ ผมก็จะทำการไปที่นะครับ ตรงส่วนของอบริเวณ add สินค้าเลยครับ ก็ดูว่า add ได้จริงไหมนะครับ ผมก็จะทำการก๊อปเจ้าตัวโทเค็นเนี่ยนะครับ ไปใส่ที่แล้วก็นะต้องเป็นตัวนี้นะครับ add stock แบบ multipart นะครับ ก็ไปใส่ที่ตรงบริเวณนะครับ authentication นะครับ token แล้วก็อันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ให้มันอ้างไปยังตัวที่ถูกต้องนะครับ ผมก็จะไป copy ยู อาร์ แอล นะครับ อันนี้ก็ของพวกเราเป็นยังไงก็เลยถูกตัวนะครับ โอเค ก็ใส่เข้าไปแล้วถูกต้องนะครับ ก็กด send เลยครับ ในเคสนี้ข้อมูลก็ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็ send ปุ๊บนะครับ ก็ทุกอย่างดูดีครับ รูปภาพน่าจะขึ้นไปเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ก็ข้อมูลถูกต้อง เราก็ทำการกลับมาที่เจ้าตัวนะครับ พี จี ดูนะครับ ก็กด refresh ดูครับ มาที่ตรง product ก็น่าจะเห็น product โผล่มาหนึ่งอันหรือเปล่านะครับ ก็มาที่ table product นะครับ ก็จะมาละ เห็นปะทุกอย่างถูกต้อง รูปภาพนะครับ ก็สามารถเช็คดูได้นะครับว่าได้หรือเปล่า ก็ใช้เจ้าตัว endpoint ตะกี้นี่แหละนะครับ วางเข้าไปครับ แล้วก็ slash นะครับ images นะครับ slash หนึ่ง dot jp ผมไม่แน่ใจต้องดูชื่อรูปก่อนนะครับ ชื่อรูปมันเป็นนามสกุลนี้นะครับ ก็ใส่นี้เข้าไปนะครับ ก็คือ enter รูปมานะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ อัปโหลดได้นะครับ เอาล่ะนะครับ ถ้าเราจะ query นะครับ ว่ามีข้อมูล product เขาเกิดผมซัดอีกทีนะครับ ปึ้ง มันก็ยิงนะครับข้อมูลชุดที่สองเข้าไปซ้ำๆกัน มันก็จะมีรูปภาพที่สองนะครับ ปึ๊บเห็นนะนะครับ ถ้าเราใช้เจ้าตัวในการ get stock นะครับ ก็น่าจะได้ข้อมูลมาเหมือนกัน เราก็จะมาที่ตรง get stock นะครับผมก็ทำการ copy เจ้าตัว endpoint นี่แหละนะครับ ไปใส่นะครับ ก็ทำการเช็ค service นะครับ ปึ๊บแล้วก็ทำการยิงปึ้งนะครับ ทีนี้แน่นอนครับเราจะเจอเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ์นะครับ security แล้วก็ผ่านนี่ผมใส่ถูกไหม อย่าดูนิดหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะ โอเค เรื่องสิทธิ์นะครับ ก็ต้องก๊อปเจ้าตัวโทเค็นมาใส่นะครับ ก็ก๊อปโทเค็นครับ นะครับก๊อปโทเค็นนะครับ แล้วก็ get stock นะครับ มาที่ตรงส่วนของอตรงนี้นะครับ วางเข้าไปกด send ครับ ข้อมูลก็มาแล้ว เอาละโดยรวมน่าจะไม่มีปัญหาแล้วครับ ก็อันนี้ก็ถือว่า ครบหมดแล้วนะครับของการ deploy น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับ เอาละในคลิปนี้นะครับก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ผมได้ใช้สิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเขาเรียกว่า นำเจ้าตัวโปรเจกต์ที่เขียนด้วย Node.js แบบที่เป็น framework ที่ชื่อว่า NestJS นะครับ ขึ้นไปรันอยู่บนบริการของทาง Amazon ที่ชื่อว่า Amazon Web Service Elastic Beanstalk นะครับ ซึ่งเราต้องทำการล็อกอินนะครับเข้า เอ ดับเบิลยู เอส มาก่อน ซึ่งเราก็สามารถสมัครฟรีแล้วก็ใช้บริการฟรีได้นะครับ ในเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า free tier นะครับ ก็คือโหมดฟรีนะฮะ ซึ่งอาจจะมีการ limit อะไรบางอย่างอยู่ เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็เวลาเข้ามาเนี่ยนะครับ เมนู เอ ดับเบิลยู เอส เนี่ย มันจะมี section ที่ชื่อว่า Services อยู่ เราสามารถกดตรงนี้แล้วก็ search ได้ หรือจะ search จาก บริเวณตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ในเคสนี้ผมกดนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Elastic ครับ จะมีตัวที่ชื่อว่า Elastic Beanstalk นะครับ ก็พูดง่ายๆมันคือเจ้าตัว Web Application Server เอาไว้เราสามารถ ลงพวกแอปพลิเคชันต่างๆ เช่นแอปพลิเคชันที่เขียนใน Node.js นะครับ Spring Boot อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ เอาละวิธีการก็เริ่มจากการ create นะครับแอปพลิเคชันก่อน อันนั้นมันจะมีตั้งชื่อนะครับ อันนี้ผมก็ขออนุญาตจะตั้งชื่อนะครับ เป็นคำว่า ซี เอ็ม นะครับ แล้วก็ nest นะครับ ซี เอ็ม nest เจ เอส ละกันง่ายๆ เป็นแอปพลิเคชัน ซี เอ็ม nest ผมขออนุญาตเป็นชื่อ common common ดีกว่า เอาเป็นคำว่า ซี เอ็ม app ละกันนะครับ หลังนั้นนะครับก็ ทำการนะครับเลื่อนมาไอ้ตรงนี้จะเป็นส่วนของการ set tag นะครับ เราปล่อยเป็น default ไปก่อนนะครับ เอาล่ะแพลตฟอร์มครับ ก็เราต้องเลือกแพลตฟอร์มที่เป็นเจ้าตัว Node.js นะครับถ้าเรารัน Java ก็เลือกแพลตฟอร์ม Java นะครับ เอาล่ะ Node ผมจะทำการเลือกเป็น Node.js เวอร์ชันนะครับ ปัจจุบันก็ สิบสอง นะครับ เป็น Standard นะครับ ก็ให้เลือกเป็น แอล ที เอส เป็นหลักนะครับ หรือพูดง่ายๆที่ตรงกับโปรเจกต์ของเรานะครับ เอาล่ะแพลตฟอร์มอันนี้ปล่อยเป็น default ครับ มันจะถามว่าเราต้องการใช้โปรแกรมตัวอย่างไหมไม่นะครับ เราจะอัปโหลด source code เราขึ้นไปเองครับ ให้กดตรงนี้นะครับ เอาล่ะ เราทำการเลือกเป็น local file นะครับ อันนี้มันจะทำการอัปโหลดนะครับ ตัวตัวไฟล์โปรเจกต์เราขึ้นไป ประเด็นคือไฟล์โปรเจกต์เราจะอัปโหลดยังไงใช่ไหมครับ ก็ผมก็จะทำการย้อนกลับมาที่โปรเจกต์นะครับ ที่เป็นโปรเจกต์ NestJS ของเรานะครับหลักสูตรของเรานะครับ ก็ทำการกดยุบก่อน วิธีการที่จะเอาขึ้นไปนะครับ ก็อย่างแรกก่อนก็อย่าลืมที่ทำการ config ทุกทุกอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง CORS นะครับ เป็นเรื่องของ static path เป็นเรื่องของ node environment นะครับ เอาล่ะ เวลานี้ config เวลาจะเอาขึ้นนะครับ วิธีการง่ายๆ คือมันนี่คือตัว folder project ใช่ไหมครับ ให้ทำการ select ทุกไฟล์ครับ แล้วก็ uncheck นะครับ ก็คือ folder dist folder dist ไม่ได้เอาขึ้นนะครับ folder ชื่อ node module ไม่ได้เอาขึ้นครับนะก็พูดง่ายๆคือพวก dist node module ไม่ได้เอาขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราไปรันในโปรเจกต์นะครับของทางเจ้าตัวเขาเรียกว่า Elastic Beanstalk เนี่ยมันก็จะทำการลงแพ็กเกจเหล่านี้ให้อัตโนมัตินะครับ คราวนี้ย้ำนิดนึงนะครับ ขออนุญาตกลับมาที่โค้ด เวลาจะขึ้นไปเนี่ยไอ้ตรง package.json เราเนี่ย เราจะต้อง make sure ว่าไอ้ตรง start script เนี่ยเดี๋ยวมันจะถูกเรียกนะครับ เราต้องมีการเซตเจ้าตัว node environment ให้เรียบร้อยก่อน โอเคไหมครับ ว่าเป็น production เอาล่ะ ผมขออนุญาตที่จะ zip นะครับ ก็ในกรณีเครื่อง Mac ง่ายครับ ก็คลิกขวาครับ แล้วก็กด compress นะครับได้เลย กรณีเครื่อง Windows ก็ไฮไลท์เหมือนกันนะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เขาเรียกว่า zip here นะครับ ก็ใช้โปรแกรม WinZip ใช้ WinRAR ไม่ได้นะครับ ก็ใช้โปรแกรม zip มาตรฐานของทางเครื่อง Windows แหละ เอาล่ะ คราวนี้เราก็จะกลับมาที่ตรงนี้นะครับ ก็กด choose file ครับ แล้วก็เลือกเจ้าตัวไฟล์ zip ของผมเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ก็เลือกกด open ครับ แล้วก็รอมันอัปโหลดนะครับ กระบวนการนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้มันก็จะมีพวกเวอร์ชันเวอร์ชันนะครับ ปล่อยเป็น default ครับ อันนี้ปล่อยเป็น default ไปก่อนนะครับ พวก application tag นะครับ ระหว่างนี้ผมก็scroll นู่น scroll นี่ดูความเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ โอเค อัปโหลดเรียบร้อยแล้วครับ กด create application เลยนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งครับ มันจะมีกระบวนการหนึ่งที่ต้องรอมาเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งก็คือกระบวนการนี้แหละนะครับ กว่ามันจะทำการ set environment ให้เรานะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าเจ้าตัว Elastic นะ Elastic Beanstalk เนี่ยนะครับ มันจะมีองค์ประกอบหลักๆคือ environment environment คือเหมือนเครื่องเซิร์ฟเวอร์เราว่าลงระบบปฏิบัติการอะไร เว็บเซิร์ฟเวอร์คืออะไรนะครับ ในเคสนี้ก็คือผมเป็น Node.js นั่นแหละนะครับอ่าผมก็เหมือนกับฟอร์มเซิร์ฟเวอร์ให้เรา ซึ่งกระบวนการเนี่ยจะใช้เวลานานเกือบครึ่งชั่วโมงเลย ดังนั้นแนะนำว่าให้ไปหาก๋วยเตี๋ยวกินกาแฟกาแฟก่อนแล้วค่อยกลับมาไม่ต้องไปรอนะนานมากนะครับ ครึ่งชั่วโมงได้ เดี๋ยวพอมันเสร็จมันก็จะแจ้งเราเองนะครับ ตรงนี้ก็ปล่อยมันไป มันก็จะกระดึบกระดึบเนี่ยอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอมันเสร็จแล้วค่อยกลับมาอีกทีนะครับ